ตัสสะภคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสีวลีจะมหาเถโรปัจจายาลาภปูชิโตมนุษโสเท,ทวตาอินโทพรหมายโมยัขาวาปิตัสสะนรันตรงปะลาภสักกาเรอาเนาติ นิจังสีวลิตเถรัสสาลาโพจสัสก,การโรโหติสีวลีมหาเถรันจะปูชะกัตสะสัาวาปิคาทันจัสังวัตตนัสาลาโพจสัสก,การโรโหติเถรัสานุภาเวณะลาโพเมโหตุสัพพทาเอเตนะสัจวชเชนะ ลาโพเมโหตุสัพพธาสีวลีจะมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจยะปัจจยาทิมหิสีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจยะปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัธาสีวลีเถรัสสะเอตังคุณังสวัสดีพาลังพระวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิสีวลีจะมหาเถโรยักษขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอาหังวันทามิดังสัทธาสีวลีเถรัสสะเอตังคุณังสวัสดีพาลังภะวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเทวตานระปูชิโต โสรหูปัจจะยาทิมเหตสีวลีจะมหา,าเถโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสระูปัจจะยาทิมเหตอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเทรัสสะเอตังคู่นางสวัสดีพาลังพระวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเทวตานาระปูชิโตโสระูปัจจะยาทิมเหิสีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสระูปัจจะ ยาทิมหิอาหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถรัสสะเอตังคุณังสวัสดีพาลังภะวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิสีวลีจะมหาเถโรยาขาเทวาพิปูชิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอาหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถรัสสะ เอตังผูนางสวัสดีพาลังพระวันตุเมศีวลีจะมหาเทโรเทวตานระปูชิโตโสรโหปัจ,จายาทิมหิศีวลีจะมหาเทโรยักษขาเทวาพิปูชิโตโสรโหปัจ,จายาทิมหิอหังวันทามิตังสะทาศีวลีเทรัสสะเอตังคูนางสวัสดีพาลังพระวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโสระหูปจจยาทิมหิสีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาพิปูชิโตโสระหูปจจยาทิมหิอาหังวันทามิตังสัทาสีวลีเถรสสะเอตังคุณังสวัติีพาลังพระวันตุเมสาธุสาธุสาธุ